ถ้าผมบอกพวกคุณว่าบนโลกนี้มันมียาอยู่ตัวหนึ่งที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น กระฉับกระเฉงขึ้น หุ่นดีขึ้น ดูมีเสน่ห์มากขึ้น มั่นใจในตัวเองมากขึ้น เครียดน้อยลง อายุยืนขึ้น และเราสามารถได้มันมาแบบฟรีๆ คุณจะเอาไหม และไม่มีลูกเล่นหรือเงื่อนไขหักมุมภายหลังด้วย นั่นก็คือการออกกำลังกายยังไงครับ คุณไม่จำเป็นต้องไปสมัครยิม ซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายแพงๆ แค่ลองตื่นเช้าขึ้นเพียง 30 นาที มาวิดพื้นซิทอัพลุกนั่ง ติดต่อกันสัก1อาทิตย์ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป รับประกัน ถ้าเราอยากได้การเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องลงมือทำ กับรวม 5 บุคคลทำอะไรไม่ฉลาด part ที่ 64 อันดับที่ 5โจรส่วนใหญ่มักจะก่อคดีในพื้นที่ของตัวเอง เพราะเขารู้พื้นที่และเส้นทางการหลบหนี ซึ่งมันก็เสี่ยงอันตรายอยู่ดี เพราะอาจไปเจอคนรู้จักหน้าและให้เบาะแสตำรวจได้ เลยมีบางคนเลือกที่จะไปก่อคดีในพื้นที่อื่นแทน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ1 กันยายนที่ผ่านมา ตรงดินแดงสายไหมจังหวัดกรุงเทพ มีกลุ่มโจรขโมยสายเคเบิลตำรวจเห็นก็เลยเข้าจับกุม กลุ่มคนร้ายไหวตัวทัน ซิ่งรถเก๋งขับหนี ซึ่งโจรไม่ใช่คนในพื้นที่ไม่รู้เส้นทาง แถมไม่ได้ศึกษาก่อนด้วย ขับรถหนีเข้าไปในพื้นที่อาศัยของราชการทหารอากาศ จาก1ดาวกลายเป็น4ดาวในพริบตา ทหารมาช่วยตำรวจจับอีกแรง พยายามสกัดชนท้ายจนกันชนหลุดกลับด้านอย่างที่เห็น ดูแล้วแทบไม่ใช่การไล่ล่าด้วยซ้ำ ขับรถเร็วไม่เกิน 20 กิโลเมตร ช้ามากๆ แห่กันตามเป็นขบวนพาเหรด ถูกสหยิงล้อหน้าแตก กลุ่มผู้ร้ายรู้ตัวว่าพวกเขาทำพลาดอย่างแรง เลยเปิดประตูระหว่างที่รถยังเคลื่อนที่ ทิ้งรถกระโดดลงคลอง ว่ายน้ำข้ามไปอีกฝั่งทันทีดีนะที่ว่ายน้ำเป็น ไม่งั้นคงจังหวะซิทคอมเข้าไปอีก เพื่อนผู้ร้ายเห็น อ้าว ไม่มีบอก ค่อยๆทิ้งรถและกระโดดตามกันไปอีก2คน แต่หนีไปไหนไม่หนี พอด้านซ้ายรั้วสูงนั้นก็คือค่ายทหารอากาศอยู่ดี ตำรวจและสหทหารไม่เสียเวลากระโดดว่ายน้ำตามด้วยซ้ำ แค่ชักปืนขู่ว่าจะยิง พวกเขาก็ยอมจำนนหมด เพราะยังไงพวกเขาก็หนีไปไหนไม่ได้ ค้นรถพบยา ปืนพกและเคเบิลที่ขโมยมา ทางกองทัพอากาศก็ส่งตัวให้สน.สายไหม เพื่อดำเนินคดีต่อไป ถึงแม้ว่ากลุ่มโจรจะทำพลาดมหันต์ขับรถเข้าค่ายทหาร แต่อย่างน้อยพวกเขาก็คิดได้ว่าไม่ควรยิงต่อสู้ เพราะบอกเลยว่าได้พรุนเป็นรังผึ้งแน่ นี่แหละวลีที่เขาว่าโจรกระจอกของจริง อันดับที่ 4 ปีนี้การท่องเที่ยวไทยต่ำกว่ายอดที่คาดการไว้ เพราะนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวประเทศไทยน้อยลงอย่างมากปรากฏว่าในโลกออนไลน์ของจีนมีการพูดถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ชื่อว่ากูจื้ออีจื้อ เป็นสำนวนของจีนแปลเป็นไทยว่าทุ่มหมดหน้าตัก เป็นเรื่องสะท้อนด้านมืดของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คาสิโนออนไลน์ การค้ามนุษย์ ลักพาตัว ทรมานรีดไถ ฆ่าปิดปากปิดหนี้แอคชั่นระทึกขวัญ อ้างว่าเค้าโครงมาจากคดีจริงทั้งสิ้น เป็นชีวิตของโปรแกรมเมอร์ท่านหนึ่งกับแฟนสาวนางแบบ ถูกแก๊งค้ามนุษย์หลอกไปทำงานอาชญากรรม และถลำลึกจนไม่สามารถถอนตัวได้ ซึ่งตัวอย่างหนังก็น่าดูอยู่ พื้นที่ location หลักๆของเรื่องนี้ไม่ใช่ที่ไหนไกล ประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน เป็นหนังที่ทำรายได้สูงสุด 3,000 ล้านหยวนหรือ 14,000 ล้านบาทในจีนปีนี้เลย เข้าฉายเมื่อวันที่ 8 เดือน 8 ปรากฏว่าพลังซอฟต์พาวเวอร์ของหนังทำพิษ กลายเป็นคนจีนบางส่วนเชื่อและไม่กล้ามาเที่ยวประเทศไทย คิดไปต่างๆนานาว่าการไปเที่ยวประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นอันตราย จากการไปสอบถามคนจีน 100,000 คน เกินครึ่งกว่า 54,000 คนเชื่อว่าเป็นของจริง แต่บนเว็บเว่ยป๋อมากถึง 85% กังวลเรื่องความปลอดภัย ประเทศเพื่อนบ้านเราก็ออกมาโวยวายกันหมด ทำออกมาเวอร์เกินไป ส่วนบ้านเรายังไม่มีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ ถึงขั้นบอกว่าจะส่งตำรวจจีนมาลาดตระเวนและประจำการอยู่ในไทย เพื่อสร้างความมั่นใจรักษาความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวจีน ทำไมจีนไม่ออกมาพูดตรงๆไปเลยว่า แก๊งขอทานก็ของคุณป่ะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ของคุณอยู่ดีป่ะ พนันออนไลน์ก็ของคุณอยู่ดีป่ะ ปอยเปตก็ยึดไปแล้ว สปป.ลาวคุณก็เข้าแทรกแซง กัมพูชาผมไม่ขอพูดถึงละกัน แต่ประเทศเขาโดนหนักที่สุด ผู้ทำหนังก็ออกมาบอกว่าทำเพื่อให้รู้และระวังจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อในอนาคต สรุปคือจีนไม่กล้าเที่ยวไทยเพราะหนังที่ตัวเองทำแท้ๆ ผมก็มีหนังอยากให้คนจีนกลุ่มนั้นดูเหมือนกัน มีชื่อว่าปังยาอ่องจุ้งอ้อลืมไปจีนไม่มี YouTube กับ Google โทษทีอันดับที่ 3 ใครก็ตามที่เลี้ยงหมา คุณเคยสังเกตหรือเปล่า เวลาหมาออกไปหาสาวและกลับมามีบาดแผล มันจะเลียแผลตัวเอง แล้วมหัศจรรย์มากๆ แผลหายครับ เพราะน้ำลายของหมานั้นมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าแคปโนไซโตฟากาช่วยฆ่าแบคทีเรียและสามารถละลายไหมเย็บแผลได้เลย ทีนี้เข้าใจหรือยังว่าทำไมต้องใส่โคนครอบหัวเพื่อไม่ให้มันเลียแผลตัวเอง อย่างไรก็ตาม อย่าให้หมาและแมวเลียแผลคุณเด็ดขาดเมื่อตุลาคมปี 2018 ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย เหมือนเกรกแมนทูเฟลวัย 48 ปีจะไม่ทราบ และปล่อยให้น้องพิทบูเพศหญิงสุดที่รักชื่อเอลลี่เลียแผลที่นิ้วของเขาให้ เกรกทำงานเป็นช่างทาสี มีภรรยาและลูกชายวัย 26 ปีอีกหนึ่งคน ชีวิตเขาเป็นไปอย่างราบรื่นแต่หลังจากนั้นไม่เกิน 2-3 วัน เกรกก็เริ่มเป็นไข้ เวียนหัว อาเจียน และท้องเสีย หน้าของเขาเริ่มกลายเป็นสีดำและน้ำเงินโดยไม่ทราบสาเหตุ จนครอบครัวต้องรีบพาไปโรงพยาบาลท้องถิ่น ทีแรกแพทย์วินิจฉัยไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไร เลยต้องส่งตัวไปต่อที่โรงพยาบาลฟรอยเติร์กในมิลวอกกี้ ปรากฏว่าเขาติดเชื้อในกระแสเลือด จนระบบภูมิคุ้มกันต่ำ อวัยวะเริ่มล้มเหลว แพทย์ช่วยชีวิตเขาไว้ได้ทัน แต่จำเป็นต้องตัดแขนและขาตั้งแต่ศอกและหัวเข่าลงไปทั้งหมดเพื่อป้องกันเชื้อลุกลามไปยังส่วนอื่นๆของร่างกาย ผ่านการผ่าตัดมามากถึง 20 ครั้ง จนตัวเขากลายเป็นปลาดาว ต้องบำบัดและฝึกการใช้รถเข็น ปีนขึ้นเตียง ใช้ห้องน้ำ ขับรถ ใช้แขนขาเทียมเป็นเวลานานถึงอีก1 เดือน โชคดีมากๆที่เขามีประกันสุขภาพ เพราะค่ารักษาในอเมริกาแพงขั้นหูขาด แม้ว่าเกรกต้องสูญเสียความสามารถในการหยิบจับและต้องนั่งรถเข็นตลอดชีวิต แต่เขาก็ไม่เคยคิดจะทิ้งเอลี่ เพราะน้องเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของครอบครัวไปแล้ว เขาได้ทิ้งท้ายไว้ว่า รู้ว่ามันแย่มาก แต่ผมทำอะไรได้ ถ้ามัวแต่มองอดีตชีวิตเราก็ไม่เดินไปข้างหน้าสิเกรกมีกำลังใจดีและมองโลกในแง่บวกมากๆ ถึงคนรักหมาและทาสแมว ต่อให้คุณจะรักพวกเขาขนาดไหน โปรดอย่าให้เขาเลียแผลเราเด็ดขาด ต่อให้มันจะเป็นการกระทำที่แสดงถึงความรักและห่วงใยก็ตาม อันดับที่2เรื่องเด็กช่างตีกัน นับวันยิ่งรุนแรง เป็นปัญหาที่แก้ไม่ตก ต้นเหตุมาจากศักดิ์ศรีเด็กช่าง สุดท้ายก็ถูกไล่ออกและติดคุกเสียอนาคตกันเป็นว่าเล่น แก้แค้นให้คนนู้น แก้แค้นให้คนนี้บ้าง ไม่จบไม่สิ้น มันทำลายวงจรอุบาทนี้ง่ายมากๆ แค่ยกเลิกการรับน้อง เพราะรุ่นพี่นี่แหละที่ชักจูงน้องๆไปในทางที่ไม่ดี ทำเป็นเก่ง ทำเป็นเก๋า ทั้งที่อายุมากกว่าเราแค่ 1-2 ปีเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2023 จังหวัดเชียงราย มีหนุ่มวัย 14 ปี กำลังขึ้นมอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกในช่วงหัวค่ำ อยู่ดีๆ มีวัยรุ่น2คนขับรถมอเตอร์ไซค์มาหน้าบ้าน ชักมีดสปาร์ต้า แล้วตะโกน เฮ้ย วิ่งพรวดเข้ามาในบ้าน หนุ่ม 14 ก็หัวไวมาก รีบวิ่งเข้าบ้านทันพอดี เผอิญข้างนอกมันมืด พอ2วัยรุ่นวิ่งเข้ามาในบ้านปั๊บ ไฟเปิดสว่างเห็นหน้าชัดเจน ชะงักทันที บอกหยอกหยอกหยอกเพื่อน ล้อเล่นเฉยๆ เด็ก 14 ก็สวนกลับทันที มีกล้องนะ พวกเขารีบบอกหยอกเล่น หัวเราะเอิ๊กเอิ๊กยกมือไหว้ และรีบเดินกลับไปที่มอเตอร์ไซค์จากไปอย่างรวดเร็ว พวกแกไม่ได้หยอกครับ เขาจำคนผิดต่างหาก หน้าแตกเลยบอกว่าล้อเล่นหยอกเฉยๆ แก้เขิน หนุ่มเจ้าของบ้านก็งงดิครับ เลยไปแจ้งความสภ.แม่สาย ยืนยันว่าไม่รู้จักและไม่รู้มาจากไหน ไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน รู้สึกไม่ปลอดภัย เพราะอยู่กับน้องสาวเพียง2คน ส่วนแม่ไปทำงานต่างจังหวัดกล้องวงจรปิดเห็นหน้าชัดเจน เชื่อว่าตำรวจตามตัวได้ไม่ยาก แสดงว่า2วัยรุ่นนี้จงใจตระเวนหาคู่อริต่างสถาบันเพื่อดักทำร้ายโดยเฉพาะ หรือไม่ก็ไล่ตามใครมา แล้วน้อง 14 ดันใส่เสื้อสีเดียวกับพวกเขาพอดี หวังว่าตอนตำรวจจับบอกโอเคน้องๆไปได้แล้วไม่ถูกข้อหาอะไร พอ2วัยรุ่นสบายใจปั๊บ ตำรวจบอกหยอกหยอกไปปั๊มนิ้วและห้องฝากขังอยู่ขวามือเพื่อนการเลือกคบเพื่อนนั้นสำคัญมากๆ และรุ่นพี่หลายคนเป็นอิทธิพลไม่ดีสำหรับรุ่นน้อง ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าไม่มีการรับน้องแล้ว แต่ก็ยังมีแอบรับและออกข่าวอยู่บ่อยๆ อันดับที่1ปกติถ้ามีคนมาบอกคุณว่าบ้านคุณโดนงัด สิ่งแรกที่เราทุกคนจะเป็นห่วงก็คือคนที่อยู่ในบ้านตอนนั้น รองลงมาคือของมีค่า ต้องรีบกลับไปเช็คว่าโจรหาเจอและขโมยไปหรือเปล่า แต่ไม่ใช่กับลุงสกอตต์ชอลส์วัย 60 ปีจากรัฐมิชิแกน เขามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เมื่อไม่นานมานี้ 16 พฤศจิกายน ปี 2023 ลุงแกได้งัดเข้าไปในบ้านย่านมอลเคลเมนส์หลายหลังตลอด 3 เดือนที่ผ่านมา เขาไม่แตะเงินหรือของมีค่าภายในบ้านแม้แต่ชิ้นเดียว แล้วเขางัดเข้าไปทำไม เขางัดเข้าไปเพื่อจุดประสงค์เดียวเท่านั้นคือขัดจรวดครับพ่นของเหลวทิ้งไว้กลางบ้าน บนพรม บนเตียง โซฟา ที่ระเบียงก็มี เหมือนหมาเคลมอาณาเขตแล้วจากไป ทิ้งลายเซ็น DNA ไว้ให้เป็นของต่างหน้า เจ้าของบ้านกลับมาชม หรือนั่งทับแบบไม่รู้ตัว ลุงสกอตถูกตำรวจจับได้เพราะครั้งล่าสุดเขาไปขัดจรวดกลางตลาดคนเดิน แล้วรูปพรรณสันฐานตรงกับผู้เสียหายบ้านสี่หลังที่แจ้งเข้ามา ตอนขึ้นศาลเขาบอกกับผู้พิพากษาว่าขอโทษนะ ผมกำลังทำภารกิจอยู่ แรงจูงใจในสิ่งที่ผมทำไปเพราะมีความสุข และผมต้องทำให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้ ยืนยันว่าผมไม่ได้มีปัญหาทางจิตด้วย สกอตจะทำแบบนั้นทุกครั้งหลังจากที่เขาดูหนังผู้ใหญ่เสร็จ และออกไปสุ่มสถานที่พ่นน้ำข้างนอก ถูกข้อหาบุกรุก และอนาจาร2ข้อหาก็จริง แต่โดนหลายกระทง ทีแรกศาลจะให้ประกันตัววงเงิน 500,000 ดอลลาร์หรือ 17 ล้านบาท ซึ่งแน่นอนไม่มีใครไปประกันตัวเขา และไม่มีทนายคนไหนกล้ารับคดีเขาจนถึงทุกวันนี้ แถมหนึ่งในสถานที่ที่ลุงแกไปพ่นน้ำทิ้งลายเซ็นไว้นั่นคือโบสถ์ กล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานมัดตัวชั้นดี ตำรวจเปิดเบาะแสให้แจ้งถ้าเจ้าของบ้านท่านใดก็ตาม กลับบ้านไปแล้วเจอคราบแปลกๆ และมั่นใจว่าไม่ใช่ผลงานตัวเองให้แจ้งเข้ามาได้เลย ปรากฏว่าเป็น10 ล่าสุดศาลเปลี่ยนจากให้ประกันตัวเป็นติดคุกตลอดชีวิตแทน ถือเป็นบุคคลอันตรายและภัยสังคมอย่างยิ่งเคยมีคนไปสัมภาษณ์คนที่ประสบปัญหาด้านการเงิน ว่าพวกเขาต้องการเงินเท่าไหร่ ถึงจะทำให้ตัวเองมีความสุข ซึ่งหลายคนก็ตอบเหมือนกันว่าขั้นต่ำอย่างน้อย 10 ล้าน พอที่จะสบายไปทั้งชาติ แต่บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆและง่ายๆ ถ้า 10 ล้านแลกกับตาบอดทั้งสองข้าง คุณเอาไหม ซึ่งร้อยทั้งร้อยทุกคนปฏิเสธหมด และพูดเป็นเหตุผลเดียวกันว่า เพราะยังไงการลืมตาตื่นขึ้นมามองวันพรุ่งนี้ก็ยังมีค่ามากกว่าเงิน 10 ล้านอยู่ดีตราบใดที่เรายังมีดวงตาครบทั้งสองข้างและยังมีชีวิต อาจหาเงินได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำไป อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์ความปวดหัวเหล่านี้ให้เพื่อนๆของคุณดู กด Like เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด sub และติ๊กกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์สนับสนุนพวกเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกเพื่อสิทธิพิเศษแค่เพียงเดือนละ 20 บาท ได้ดูคลิปทันทีที่เสร็จไม่จำเป็นต้องรอ พบกันได้อีกใน part หน้า ไม่มีอะไรดู Thai Can Doo สวัสดีครับ